สวัสดีครับวันนี้ช่องมีเรื่องผีมีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องหุ่นไล่กาผีค่ำคืนอันเงียบสงัดมีเพียงเสียงสายลมหวีดหวิวพัดยอดใบข้าวโพดเสียดสีกันเป็นระยะระยะในใจกลางไร่ข้าวโพดที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากผู้คนทอดตัวเป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตา มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางไร่แขนที่ทำด้วยไม้ผุกร่อนอ้าออกผ้าขี้ริ้วที่ใช้พันกายมันขาดรุ่งริ่งโบกสะบัดตามแรงลมดูเก่าโทรมเหมือนผ่านกาลเวลามานานแสนนานหมวกฟางที่ปกคลุมใบหน้าซ่อนเร้นบางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงแค่ฟางและไม้ไผ่ เสียงรองเท้าหนักๆย่ำลงบนดินแห้งแตกระแหงชายร่างใหญ่ในชุดคลุมดำเดินฝ่าความมืดมาดวงตาของเขาฉายแววโหดเหี้ยมเขาคือไอ้เสือ คนใจบาปที่กล้าขโมยของจากวัดมันฉวยเอาถุงเงินบริจาคและพระเครื่องจำนวนมากจากโบสถ์วัดชื่อดังในหมู่บ้านขณะวิ่งหนีผ่านไร่ข้าวโพดเสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างผิดปกติข้าวโพดรอบตัวมันไหวระริกเหมือนมีชีวิตไอ้เสือเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามอง เงาดำสูงตระหง่านโผล่ออกมาจากความมืดหุ่นไล่กาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังสะท้อนอยู่ในอากาศไอ้เสือพยายามเร่งฝีเท้าแต่รากข้าวโพดพลันพันขาของมันล้มลงกับพื้น ข้าคือหุ่นไล่กาผีหุ่นไล่กากล่าวน้ำเสียงของมันเต็มไปด้วยความเครียดแค้นดวงตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงามืดของหมวกฟางส่องแสงแดงฉานไอ้เสือพยายามกรีดร้องร้องขอชีวิตแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของมันนอกจากเสียงใบข้าวโพดที่พลิ้วไหวและเสียงหัวเราะของหุ่นไล่กา ไม่ไกลจากนั้นเจ๊แหม่มหญิงวัยกลางคนเจ้าของบ่อนเถื่อนกำลังกระซิบกับไอ้มันลูกสมุนของเธอทั้งคู่มีแผนจะขู่เอาเงินจากแม่ม่ายชราผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้ไร่ข้าวโพด อีกด้านหนึ่งของไร่มีไฟหน้ารถกระบะคันหนึ่งกระพริบติดติดดับดับมันจอดนิ่งอยู่ข้างทางชายสามคนในรถคือไอ้เดชไอ้พลและไอ้แก้วโจรที่เพิ่งปล้นบ้านของครอบครัวหนึ่งมารถของพวกมันเกิดเสียขึ้นอย่างกระทันหัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะรถพังได้ไง ไอ้เดชสบถก่อนจะลงจากรถสงสัยน้ำมันหมดวะพี่ไอ้พลพูดเสียงสั่นเล็กน้อยเพราะบรรยากาศรอบตัวดูวังเวงจนน่าขนลุก เออเออเดี๋ยวข้าลงไปดูเครื่องยนต์ไอ้แก้วเปิดฝากระโปรงขึ้นทว่าเมื่อเงยหน้ามองไปยังไร่ข้าวโพดพลันดวงตาของเขาเบิกกว้าง ในความมืดมิดเงาร่างสูงโปร่งของหุ่นไล่กาค่อยๆก้าวออกมาจากไร่ดวงตาสีแดงเรืองรองในความมืดแขนไม้ยาวเหยียดออกมาผ้าคลุมเก่ากร้านสะบัดไหวราวกับมีชีวิต พวกขโมยชั่ว เสียงแหบพร่าดังมาจากทุกทิศทาง ไอ้เดชไอ้พลและไอ้แก้วหันขวับไปทางไร่ข้าวโพดเหงื่อเย็นไหลอาบหน้าพวกมันไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้น แต่สัญชาตญาณร้องเตือนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควรอยู่ที่นี่ ขึ้นรถ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไอ้เดชตะโกนสุดเสียงพยายามสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เครื่องยนต์กลับไม่ติด เงาของหุ่นไล่กาค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้พวกมันเสียงกระซิบดังขึ้นรอบทิศ แกต้องชดใช้ เสียงกรีดร้องของสามโจรดังก้องไปทั่วไร่ข้าวโพด และเงียบลงในที่สุด ไม่ไกลจากนั้นเจ๊แหม่มกับไอ้มั่นที่กำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อข่มขู่แม่ไม้กลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่จ้องมองพวกเขาจากความมืด เมื่อทั้งคู่หันไปหุ่นไล่กาตัวเดิมยืนอยู่ตรงปลายทางเดินในไร่ข้าวโพด ดวงตาสีแดงลุกวาบ ข้าเห็นพวกแก เสียงแหบพร่าเปล่งออกมาเจ๊แหม่มกับไอ้มั่นกรีดร้องสุดเสียง ก่อนจะพยายามวิ่งหนีทว่าเสียงกรีดร้องของพวกเขาเงียบลงในไม่ช้า ลึกเข้าไปในไร่ข้าวโพด ไอ้ชิด และ ไอ้หมง สองชายชั่วกำลังลากหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกมัดมือมัดเท้าเข้าไปในความมืด หญิงสาวดิ้นรนสุดกำลังแต่มือแข็งแรงของมันกดแน่น อย่าดิ้นเลยนางหนูที่นี่ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ชิดหัวเราะเยาะ ทันใดนั้นลมพายุแรงกล้าก็พัดโหมกระหน่ำต้นข้าวโพดเริ่มสั่นไหวเสียงหัวเราะของไอ้ชิดและไอ้หมงขาดหายไปทันที เงาของหุ่นไล่กาปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพวกมัน ดวงตาสีแดงเรืองรองแขนไม้ยาวยืดออกเหมือนจะคว้าพวกมัน เจ้าพวกบาปหนา เสียงแหบพร่ากระซิบไอ้ชิดปล่อยหญิงสาวทันทีก่อนจะหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ทว่ามันวิ่งไปได้เพียงไม่กี่ก้าวก่อนที่เงาดำจะพุ่งเข้าใส่ เสียงกรีดร้องของมันดังก้องกลางไร่ข้าวโพด ก่อนจะเงียบลงในที่สุด ที่อีกฟากหนึ่งของไร่มีเงาหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เขาคือ ไอ้กร ฆาตกรโรคจิตที่หลบหนีตำรวจมาจากจังหวัดอื่น มันเพิ่งฆ่าคนมาและหนีมากบดานในไร่ข้าวโพดโดยคิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย คือที่นี่สงบดีว่าไม่มีตำรวจไม่มีใครระมายุ่ง มันพึมพำพลางยิ้มเหี้ยม แต่ทันใดนั้นเองไอ้กรก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบตัว มันหันขวับไปแต่กลับไม่เห็นใคร ใครวะ มันตะโกนทว่ามีเพียงเสียงลมพัดผ่านและเสียงกระซิบที่เย็นเยียบจับขั้วหัวใจ เจ้าฆาตกร เงาร่างของหุ่นไล่กาปรากฏขึ้นเบื้องหน้ามัน ผ้าคลุมโบกสะบัดดวงตาสีแดงลุกวาบ ไอ้กรเบิกตากว้างพยายามวิ่งหนีทว่าเงาดำทะมึนพุ่งเข้าหามันเสียงกรีดร้องของมันดังขึ้นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบหายไปในความมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านที่ผ่านไปแถวไร่ข้าวโพดต้องตกตะลึง เพราะหุ่นไล่กาที่เคยมีเพียงตัวเดียว กลับเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างผิดปกติ ทั้งในไร่ข้าวโพดและทุ่งนาใกล้เคียง ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วหุ่นไล่กาพวกนั้นก็คือเหล่าคนชั่วที่ถูกหุ่นไล่กาในไร่ข้าวโพดลงทัณฑ์ไปแล้วนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องหุ่นไล่กาผีหากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามช่องมีเรื่องผีไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ